คนทุกคนสวัสดีครับ นี่คือโรงแรม เพลส เขาเรียกว่าประเสริฐศรีเพลส ฟังชื่อแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าบอกตรงนะ รู้สึกสะดุดกับชื่อนี้ แล้วก็เลยติดต่อมา ว่าห้องว่างไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะก็ได้ดูสิได้ชั้น 3 บรรยากาศดีมากทุกคนเดินเข้ามาเรารู้สึกว่าที่นี่คือใช่เลยอย่างที่บอกว่าบางทีเราไปที่ไหนเนี่ยจะมีสักกี่ที่ที่เรารู้สึกรักอ่ะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือที่นี่เลยดูที่เพิ่งแตกยอดอ่อนๆทุกคนดูสิเรามองจากชั้น 3 แล้วฝั่งนู้นจะเป็นโรงแรมเหมือนกันเห็นไหมจะมี 2 3 ล้อมรอบไปด้วยโรงแรมแล้วตรงกลางจะเป็นสวนแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องก่อน โอ้เดี๋ยวเราต้องลบเมมเต็มอีกแล้ว ช่องนี้อย่างที่บอกคนติดตามอาจจะไม่ได้เป็นแสน แต่เราเอาของดีๆมาฝากดูที่โรงแรมทุกคน แอร์เย็นมากทุกคนจ๋านี่คือ ห้องนี้คือเตียงคู่ที่ได้นะฮะเตียงคู่โรงแรมทีวีเตียงนอนดูสิทุกคนจ๋าเลิศมากขอบอกว่าเป็นหนึ่งอีกอัน the best one of the best ของโรงแรม แล้วก็ชื่อเป็นมงคลใครที่ตามล่าหาที่พักโรงแรมที่ชื่อเป็นมงคลนะ ที่นี่ไม่ผิดหวังเดี๋ยวจะพาไปดู เราต้องถ่ายก่อน แล้วก็เราก็ลงก่อน แล้วก็โพสต์ก่อนนะฮะทุกคนนี่ เสียงดังไม่ได้เพราะ นี่ชั้นสองมีคนพักเหมือนกันนะครับ นี่จะลงมาชั้นหนึ่งให้ดู ทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินมาจาก โรงพยาบาลเขลางนคร นี่จ้ะ ไปทานเย็นตาโฟนี่ต้องทานนี้ เย็นตาโฟของป้าแตนทุกคน อุ้ยมีต้นมงต้นไม้ปลูก อันนี้ สวนหย่อมนะทุกคนจ๋า บรรยากาศจะพาไปดู นี่คือพื้นที่สูบบุหรี่แบ่งโซนชัดเจนต้นอะไรเนี่ย ยังกับอยู่อุทัยธานี โอ้ยมีกระเช้าสีดงสีดา นะ มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ข้างใน นะฮะ Good Morning Coffee Shop เลย อันนี้เป็นต้นอะไรน่าจะมีป้ายบอกเอาไว้ เห็นไหมมีลูกยาวๆนะจ๊ะแม่บงแม่บ้านกำลังทำความสะอาดของอาคารชั้นด้านนี้จะมี2ชั้นจ้ะทุกคน สวยมากแต่ฝั่งนี้มี3ชั้นนะฮะเข้าทางนี้จ้าแล้วก็ใครจะมาเช็คอิน ติดต่อห้องพักก็คือขวามือนี้เลย นี่ครับทุกคน นะเลิศมากเราชอบอ่ะทุกคนสวัสดีศาลพระภูมิก่อนเดี๋ยวเราจะได้กลับมาใหม่แน่นอนนะฮะ ที่นี่เพราะว่าเรา ถูกชะตาถูกโฉลกกับที่นี่ ขอบคุณ ฟ้าดินที่เราให้เจอที่ดีๆ เมื่อกี้เราก็ไปเจอเย็นตาโฟที่ดีอร่อยมาก นะฮะเย็นตาโฟป้าแตนตรงลำปางเวียงทองมีที่นั่งตรงนี้นะคนดูโรแมนติกไหม ทุกคนจ๋า คือเลิศมากทุกคนนี่ตึกสีชมพู2ชั้นสีเขียวนะฮะแล้วก็ฝั่งที่เป็น3ชั้นจะเป็นสีเหลืองทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราพาไปดูที่ติดต่อห้องพักจะมีมุมกาแฟให้นะ ตอนเช้าหรือจะมาตลอด anytime นี่ส้มจี๊ดจ้ะ นี่กรุณาถอดรองเท้า นี่ค่ะ นะครับแต่นี้มีมุมกาแฟแล้วก็ มีคุณพี่คุณป้าคุณน้าที่จะรับต้อนรับเราตรงนี้ นะครับ นี่ใครจะสั่งซื้อเซรามิกนะฮะ น่ารักเชียว นะฮะ เซรามิกเพราะว่าลำปางเนี่ยเห็นไหมว่าแล้วจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดลใจให้เรามาที่นี่ก็คือเกี่ยวกับสถาบันนะครับทุกคน รักที่นี่มากขอบอกมีความรู้สึกเหมือนเราเคยผูกพันนะฮะเห็นไหมมีในหลวงเมื่อกี้ไปกินเย็นตาโฟป้าแตนนะฮะก็ในร้านเนี่ยมีภาพประดับ ในหลวงรัชกาลที่9ที่5แล้วก็ที่10แล้วก็กรมหลวงชุมพรทุกคนคือเรารู้สึกบางทีเราไปที่ไหนเราจะเชื่อเรื่องนี้นะ ว่ามันเหมือนมีอะไรดลใจให้เราได้พบเจอกันนะฮะอย่างเดินเดินอยู่ของ 3-4 กระเป๋าหนักก็หนักจะมาโรงแรมประเสริฐศรีเพลสเดิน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 เอ้าไปสะดุดร้านเย็นตาโฟด้วย ก็เลยได้พักทานเย็นตาโฟ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ห้องนะนี่คือ EP 1นะทุกคนฝากด้วยนะครับฝากติดตามฝากอย่างที่บอกว่าคนติดตามเราอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่เราจะเอาสิ่งดีๆสิ่งที่เราประทับใจมาบอกต่อจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจจะได้ไปเยือนนะฮะไม่ซ้ำใครแล้วก็ จะดำเนินการไปอย่างเงี้ยอุ้ยตายต้นอะไรทุกคนดูสิ นี่แตกยอดอ่อนเห็นไหมสวยใช่ นะคล้ายๆต้นสาละเลยเนาะ ครับผม EP 1ฝากไว้ด้วยครับอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นเฟิร์น นะครับ มุมนี้จะปิดปรับปรุงอยู่นะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ